รถเดิมมาก เดิมจริงๆ เจ้าของมือเดียวนะครับ สีเดิมไม่เคยทำสี ครับ เดิมแทบจะทุกจุด เดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียง ครับ ติดง่าย ก็ถือว่าโอเคนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะ วันนี้เราจะเดินทางไปรับรถ Mitsubishi L สองร้อย คันใหม่นะครับ รถจอดอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะ เราน่าจะไปถึงกรุงเทพประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดถึงแปดโมงเช้านี่แหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพครับ ตอนนี้เรามาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ กำลังนั่งรถแท็กซี่เข้าไป รถจอดอยู่ที่หทัยราษฎร์ซอย สามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้มาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังดูรถนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรถกันแบบคร่าวๆหน่อยนะครับ รถเดิมมาก เดิมจริงๆ เจ้าของมือเดียวนะครับ สีเดิมไม่เคยทำสี แต่ว่ามีผุอยู่หลายจุดนะครับ แต่ว่าจุดละนิดจุดละหน่อยนะ จุดละไม่เยอะครับ สภาพรถโดยรวม ก็สวยอยู่ถูกใจเลยครับ ได้ลองลองแค่ไม่ถึงกิโลนะ จับฟิลดูก็โอเคครับ พวงมาลัยดี เบรกดี ไฟออกครบ แล้วก็ได้ไฟหน้าแต่งด้วย นี่ได้ไฟหน้าแต่ง ก็เดี๋ยวเอากลับไปจังหวัดสกลนคร ผมก็จะไปโอนเป็นชื่อตัวเองแล้วครับ สีเดิมๆครับ เดิมแทบจะทุกจุด ไม่เคยทำสี แต่ว่าฝาท้ายเนี่ยน่าจะได้เปลี่ยนใหม่ครับ ครับ ถ่ายให้ดูรอบๆนะ ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภายใน ภายในก็เดิมๆแห้งๆ แต่ว่าสภาพเบาะนี้ไม่รู้นะ สภาพเบาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ ไม่รู้สภาพดีหรือเปล่า เพราะว่าพี่เขาหุ้มเบาะไว้ ถึงเบาะจะไม่สวยก็ไม่มีปัญหาครับ รถค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีผุ ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปเก็บ เก็บปะผุ น่าจะหมดไม่เยอะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียง ครับ ติดง่าย ก็ถือว่าโอเคนะ ไป เดี๋ยวเราออกจากหมู่บ้านกันดีกว่า เดี๋ยวเราจอดเติมน้ำมันเต็มถังก่อนครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลพอดีนะ ก็เติมน้ำมันเต็มถัง เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเราไปเติมเต็มถังอีกรอบครับ ผมอยากรู้ว่าคันนี้มันจะกินน้ำมันเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรต่อลิตร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมมาคำนวณค่าน้ำมันกันก่อนดีกว่าครับ เลขไมล์ตอนที่เราออกจากกรุงเทพนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ครับ แล้วก็เลขไมล์ที่ผมเติมน้ำมันครั้งล่าสุด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบสาม กิโลครับ ผมเติมน้ำมันไป ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสอง ลิตรนะ ผมคำนวณออกมาแล้วได้ สิบเจ็ดจุดสี่สอง กิโลเมตรต่อลิตรครับ อันนี้ผมก็สรุปได้ว่ารถรุ่นนี้มันประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับ ถ้าเราขับรถไม่เร็วนะ ตอนนี้เราอยู่แถวๆสระบุรีนะครับ ก็แวะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน ก่อนจะเดินทางไกลลากยาวๆ ไม่แน่ใจว่าน้ำมันเครื่องเกินกำหนดมาหรือยังครับ ช่างเอารถขึ้นลิฟต์พอดีครับ ได้โอกาสมาส่องดูช่วงล่าง เนี่ย ช่วงล่างคันนี้ก็ยังถือว่าสวยอยู่ ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ค่อยมีสนิมนะช่วงล่าง คันนี้ท่อขาดนะครับ ปลายท่อไม่มี มีแต่หม้อพัก ควันดำเต็มใต้ท้องนะครับ มียางอะไหล่ให้ก็โอเคอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ควันดำนะครับ พวกเขม่าเขม่าควันดำ เดี๋ยวมาส่องดูแถวๆห้องโดยสารนะ ใต้ท้องเป็นไงบ้าง ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวยเลย ไม่มีสนิม ใต้ท้องไม่มีสนิมนะ แต่จะมีตรงข้างบนครับ พวกบอดี้ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ถือว่าแห้งนะครับ ไม่เยิ้มนะ ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ ผมเจอที่มันเยิ้มกว่านี้ก็เยอะครับ คันนี้ค่อนข้างแห้งเลย สมบูรณ์ดีมาก ผมลองขับดูช่วงล่างดีครับ ไม่ส่ายนะ ไม่ส่ายไม่ร่อน ตกหลุมก็นิ่งๆเลย อันนี้จะเป็นกระปุกพวงมาลัย power ครับ อันนี้ไม่เยิ้ม แห้งๆ ขับมาก็พวงมาลัยนิ่มดีครับ ไม่แข็ง จะมีปั่นเดี่ยวกับปั่นคู่นะ อันนี้ของเขาปั่นคู่ ข้างบนวิวสวย วิวสวยมาก ดูในรูปก็ไม่นึกว่ามันจะสวยขนาดนี้นะ ต้องได้มาเห็นกับตาครับ บรรยากาศดี ระหว่างทางกลับเดี๋ยวเราแวะมาซื้อแตงโมกลับไปขายครับ หาค่าน้ำมันกันหน่อย ก็อยู่ที่โคราชนะ ดูเนื้อแตงกันหน่อย นี่ แดงๆสวยๆ หวานฉ่ำเลยครับส่วนนี้ วันนี้ที่ขอนแก่นรถติดมาก รถเยอะมาตั้งแต่แถวแถวโคราชแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ สงสัยเริ่มกลับบ้านกันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว โอเค เราก็ขับไปเรื่อยๆครับ <laughs> ได้แค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็เบรก เมื่อไหร่จะถึงบ้านก็ไม่รู้ ในที่สุดตอนนี้เรากำลังจะกลับมาถึงอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเต็มถังนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ กำลังจะมาถึงอำเภอพรรณาเนี่ยเหลืออีกประมาณสิบกิโลนะครับ ก็ถึงแล้ว น้ำมันตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณเกินครึ่งถังมานิดหน่อยครับ แต่ว่าผมขับรถตอนกลางคืนเนี่ยผมจะเปิดกระจกนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นครับ ส่วนตอนกลางวันที่ผมขับก็เปิดแอร์อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ผมปิดกระจกอยู่ก็คือเปิดแอร์ ตอนกลางคืนก็จะไม่ได้ขับทั้งคืนนะ เพราะว่า ง่วง <laughs> ง่วงนอนก็เลยจอดนอน ตื่นเช้ามาประมาณสักหกโมงเช้าผมก็ขับตั้งแต่หกโมงเช้า จนตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงเย็นพอดีครับ จากโคราชมาถึงที่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ใช้เวลาพอสมควรนะ เพราะว่ารถติด ทำทางยาวมากครับ ตั้งแต่โคราชมาจนถึงตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น ทำทางกันแบบยาวๆเลย แล้วก็บวกกับรถก็เยอะด้วยครับ คนก็หิวก็เหนื่อย <laughs> จอดพักกินกาแฟจอดพักกินข้าวครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อย บวกกับผมใช้รอบเครื่องอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะ มันก็เลยทำให้เราใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าความเร็วมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าๆ เกือบเกือบเจ็ดสิบนะครับ แต่ว่าบางช่วงก็วิ่ง เจ็ดสิบแปดสิบ นะ เพราะว่าแซงที่รถพ่วง ที่รถบรรทุกก็เยอะพอสมควร พอกลับมาถึงบ้านก็ไม่รีรอครับ หาตังเข้าบ้านกันเลยทีเดียว เนี่ยครับ ขายแตงโมนะ เปิดท้ายขาย สามลูกห้าสิบกับสามลูกร้อย ให้ดูกันโดยรวมกันประมาณนี้ก่อน ยังไม่ได้เจาะลึกละเอียดมากครับ บอกเลยว่ามีผุแต่ก็ไม่น่าเกลียดมากครับ ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ เป็นรถเจ้าของใช้มือเดียว ก็ถือว่าโอเคครับ สวยอยู่ เดิมๆแห้งๆ สภาพเครื่องก็เอี่ยมๆเลยครับ ใต้เครื่องใต้เกียร์ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะเท่าที่ผมส่องดู ก็ดูกันประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมขายแตงโมไปสักพักหนึ่งผมจะเอารถคันนี้ไปวิ่งผลไม้ที่จังหวัดอุดรนะครับ ก็วิ่งอีกสักรอบสองรอบให้น้ำมันมันใกล้จะหมดถัง แล้วผมก็จะมาเติมน้ำมันเต็มถังกันอีกรอบนึง แล้วก็มาคำนวณกันว่ารถคันนี้มันจะกินน้ำมันอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตร ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าผมวิ่งเนี่ยผมวิ่งขึ้นเขาบ้างจากสระบุรีมาโคราชเนี่ยมันขึ้นเขาอยู่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาจากโคราชมาถึงสกลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเขานะ แต่ว่าเราแบกแตงมาประมาณห้าร้อยกิโลครับ แตงโมห้าร้อยกิโลยาวๆมาเลย แล้วก็ อ่าแตงโมขายหมดผมก็จะไปวิ่งผลไม้ครับน้ำหนักผลไม้ก็ใช้ย่อยเหมือนกัน รอบๆหนึ่งผมก็วิ่งอยู่ประมาณสักห้าร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลครับน้ำหนักที่เราบรรทุกนะ ไม่รวมน้ำหนักตัวรถครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขายแตงไปสักพักหนึ่งเราค่อยมาเจอกันใหม่สวัสดีกันอีกรอบครับทุกคนตอนนี้เวลาก็ผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับตอนนี้ผมก็ได้เอารถไปขนแตงโมกันอีกรอบนึงแล้วครับรอบนี้ผมขนมาสี่ร้อยห้าสิบกิโลครับแต่ก็ขายไปได้ครึ่งนึงแล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถ่ายให้ทุกคนดูห้องเครื่องแล้วก็ดูตัวรถด้วยครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลักๆก็เป็นล้อหลังนะครับผมซื้อมาใส่ใหม่ นะครับอันนี้แตงโมที่ผมบอกว่าไปขนมาในสวนชุดนี้จะเป็นแตงโมลูกใหญ่ครับเป็นแตงโมจากจังหวัดสกลนครโอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาเอารถออกมาจอดขายแตงโมแล้วครับเปิดท้ายขายนะตอนนี้ที่จังหวัดสกลนครใกล้จะสิ้นปีมันก็จะเริ่มหนาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผาหัวไว้สัก สองสาม รอบแล้วกันเนาะโอเค รอบที่สามเดี๋ยวลองสตาร์ทเลยนะ ก็โอเคอยู่นะ สตาร์ทติดไม่ยาก นะครับน้ำมันใกล้จะหมดแล้วเหลือขีดแดงแล้วครับเดี๋ยวผมขอขับรถออกไปจอดเปิดท้ายขายแตงโมก่อนนะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูรอบๆตัวรถครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทรงรถกันหน่อยเนี่ยนะเปลี่ยนล้อมาแล้ว ข้างหลังน่าจะโหลดประมาณสักหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับดูด้วยสายตาเดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องให้ดูกันหน่อย ห้องเครื่องเป็นไงบ้าง ผมชอบสีคันนี้มากครับสีแห้งๆเลย เนี่ยครับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะ ฝากระโปรงฝากระโปรงก็เนี่ยครับสีเดิมๆเลย สวยมากคันนี้ถูกใจผมมากครับ บอดี้เดิม แห้งๆ ห้องเครื่องก็แห้งๆครับเดิมๆเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใกล้ๆเดิมๆแล้วมันไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับที่เห็นคราบดำๆเนี่ยคือผมเปิดผมเปิดฝาน้ำมันเครื่องตอนเครื่องทำงานครับ น้ำมันมันก็เลยกระเด็นออกมาแต่ให้ดูภาพโดยรวมนะสวยมาก หม้อนงหม้อน้ำก็ยังสวยสภาพดีเลยครับ คานหน้าก็เดิมๆนะ ครับ คานหน้า ดูกันชัดๆนะครับประมาณนี้ นี่ คันนี้สวยสำหรับผมนะสำหรับผมคือสวยถูกใจมาก ครับ ไม่ได้ผ่านการทำสีมาแบบสวยๆเลย นะครับ เดิมเดิมสนิท ก็มีอะไรใหม่บ้างคันนี้ได้น้ำมันเครื่องใหม่นะเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วแล้วก็ วันนั้นผมก็เปลี่ยนกรองอากาศไปด้วยครับ กรองอากาศเปลี่ยนใหม่แล้วก็มีคอมแอร์เนี่ยครับอันนี้คอมแอร์นะคอมแอร์ใหม่ครับใหม่กิ๊บเลย แอร์เย็นฉ่ำมากครับคันนี้ โอเคครับ ห้องเครื่องดูกันพอประมาณนะ ประมาณนี้แหละ มีอะไรใหม่อีก มีมีไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แบตเตอรี่ก็ยังแรงดีอยู่ครับ เนี่ยนะ โอเคครับ สภาพห้องเครื่องโดยรวมประมาณนี้ สวยแห้งๆ สำหรับผมผมชอบมากครับ ที่เราได้ของแต่งมาก็จะเป็นตัวไฟหน้า ส่วนอันนี้กันชนมีรอยรอยชนมา อันนี้น่าจะเคาะออกได้ ส่วนอ่าอกล่างนี้น่าจะได้เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้น่าจะได้เปลี่ยนใหม่ครับ ที่เหลือก็โอเคอยู่ ยังสวยๆเดิมๆ ความเดิมของเขานะ ตัวชุบโครเมียมมันลอกออกหมดแล้วครับ อันนี้ถ้าจะให้สวยก็เอาแกะออกไปชุบโครเมียมใหม่ ขัดชุบโครเมียมใหม่ แต่ว่าแบบนี้ก็มีเสน่ห์ดีนะ สวยดี <laughs> ก็ชอบใครชอบมันครับ เดี๋ยวมาดูภายใน อุ้ย ฝั่งนี้ล็อก กุญแจก็เสียบอยู่ในรถ เดี๋ยวมาเปิดดูภายในกันหน่อย เอฟ นี่ แผงประตูข้างนะครับ สวยนะ ปกติแล้วมันจะมีแบบเจาะใส่ลำโพงแถวๆตรงนี้ส่วนมากเลย แต่อันนี้ไม่ได้เจาะ อันนี้ยังสวยอยู่สมบูรณ์ดี ส่วนตัวคอนโซลหน้าก็ สวยๆนะ สวยๆเนียนๆ ไม่แตกไม่ร้าว ก็จะมีตำหนิแค่ตัวนี้แหละ ตัวนี้ ตัวช่องแอร์ ตัวนี้แตก เขาน่าจะเจาะใส่ตัวเครื่องเสียงนี่แหละ ตัวตัวจอ Android นี่แหละครับ ตำหนิก็มีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นเบาะนะ เบาะไม่สวยครับ เนี่ย เบาะไม่สวย อันนี้ต้องบอกตรงๆ เบาะขาด แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังจะมีลำโพง แล้วก็เบาะตรงพนักพิงเนี่ยสวย แต่ว่าจะมีตรงนี้ที่มันไม่สวยนะครับ มีรอยปะมา อันนี้ไปจ้างเขาหุ้มใหม่น่าจะได้อยู่นะ เราเน้นใช้ของเดิมแต่ว่าซ่อมเอา ตัวด้านบนเพดานก็ประมาณนี้ครับ พวงมาลัยได้พวงมาลัยแต่งนะ เดี๋ยวมาเปิดดูตรงด้านหลังนะครับ ดูกันชัดๆ ประมาณนี้ เดิมๆครับ ก็สวยถูกใจผมเลย อาจจะไม่ได้สวยปิ๊งมากนะครับ ตรงพื้น ผมก็ประมาณนี้ ก็ล่องรอยตามการใช้งานครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงกันดูหน่อย เนี่ยครับ ที่ผมบอกไป ตัวจอ Android มันใช้งานได้นะ แต่ว่าผมใช้งานไม่เป็นครับ แล้วก็นาฬิกาใช้งานได้ครับ เปิดดูหม้อน้ำซะหน่อย ทำงานปกติ การวัดน้ำมันเครื่องครับ ไม่มีควันนะ มานั่งฟังเสียงภายในห้องโดยสารครับ ถือว่าเงียบนะสำหรับผมถือว่าโอเคเลย มาเปิดแอร์ดูครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับ บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก ภาพรถโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคแหละสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้ <laughs> แต่สำหรับผมคนซื้อมาก็ถือว่าโอเคครับ ชอบเลย รถมือเดียวป้ายแดง ถ้าจะหาแบบนี้ได้มันก็ต้องใช้ดวงกันหน่อยครับ มันก็แล้วแต่จังหวะด้วย ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ